มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ถ่ายไว้ชิบหาย มึงอย่าคิดว่ากูโง่นะ มึงอย่าคิดว่ากูโง่นะ ไปสร้างด่านมาใหม่เลยปะ อันนี้รู้เลยอะ เคยเห็นพี่แป้งเล่นอยู่ มันเป็นแบบ คือแบบน้ำมันร้อนอะ มันเป็นไอร้อนอะ ที่มันสามารถเผากูได้อะ เผากูกลายเป็นหมูปิ้งเลยอะ ใช่ เผากูจนกลายเป็นหมูปิ้งเลยอะ ไม่แน่ก็ไก่ย่าง ไม่แน่ก็ไก่ย่าง แม่งเฮฮามาก เจอเงินอะ เจอเงินกูเก็บให้หมดอะ เจอเงินกูเก็บให้หมดอะ เอ๊บ นี่รู้เลยให้ทำอะไร กากว่ะด่านเนี้ย กากว่ะ อือหือ แม่งกากชิบหาย ไปแก้มาใหม่เลยแป๊ะ แม่ง คนทำอะมันดูแปลกๆ นะ เอาด่านง่ายๆ มาให้กูเล่น เอา กูขึ้นจังได๋นี่สัตว์ แต่ละคนนี่มึงเล่นกากมาก กากอะ แม่งคนสร้างด่านมันก็เอาเหรียญไปซ่อนที่ไหนก็ไม่รู้อะ ซ่อนหีกูบ้าง อย่าคิดว่ากูจะตาบอด แต่ที่จริงมันก็คือเหรียญเก่านั่นแหละ แต่มันเพิ่มมาใหม่เฉยๆ แค่ไม่รู้ตัวแค่นั้นเอง โคตรกระจอกเลย เหรียญแค่นี้ แม่งจะทำอะไรกูได้ เหรียญแค่เนี้ยหลอกลวงกูไม่ได้หรอก แต่แค่มันเพิ่มมาแค่นั้นเอง เพิ่มแล้วเราไม่รู้ตัว อันนี้ อุ้ยน้อง โอ้ ไม่ใช่น้อง แม่งตาย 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 คราวนี้ผมจะเล่นแบบไม่สนอะไรละ โอเค ไม่สนแต่สนหน้ามึงแทนไอ้สัส แม่งไอ้เหี้ยนี่มึงก็ไม่กระโดดเนาะ เล่นแบบไม่สนอะไรละ หมูเด้ง หมูเด้งบ้านแม่มึงอีก หมูเด้งแซ่บหลาย อยากกินหมูเด้ง อ้าย ไม่พูด ไม่คุย ไม่หำ หุบปาก ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์หน้าเลว อันนี้ยากขึ้น เพราะว่ามันแหลก มันแหลกเพราะการแจ้งเตือนนี่แหละ กูก็นึกว่าแต่ไก่ทอด นึกว่าเจอด่านไก่ทอดละ เมื่อกี้มันหลุมอะไรอะ ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ กว่าจะผ่านมาได้เนี่ยไอ้สัส นี่คืออะไร กระโดด กูบอกให้มึงกระโดด กระโดด วิว คิดว่าจะหลงกลกูได้เหรอ กูรู้ อาวุธชั้นดีก็ได้มา อุ้ย นั่นไง อาวุธชั้นดีของเรา เอ้ย กูบอกให้มึงเลิกปา เดี๋ยวนี้เจอไอ้บ้านพ่อมึงอะ เลือดมึงก็ไม่ลดเลยเนาะ ไม่ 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 ไม่ตายอะ ระเบิดเลย ชาเทงทัง ของพี่แป้งมันเป็นของคุณครูไง เออ หรือว่ากูพูดผิดวะ เฮ้อ เออ ชาเทงทัง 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 เราเนี่ยไปหาคุณครู ไม่ใช่เด็ก ตำรวจ เออ คุณลุงซานต้า แล้วกูกดหยุดทำไมวะ นั่นไง ถึงเป้าหมายแล้วล่ะ เออ นั่นไง มันไกล ถ้ามันไกลก็แปลว่านั่นใช่เลย อันนี้มึง อ๋อ กระโดดลงไปเลยใช่ไหม ยังไง อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจละ ชาเทงทัง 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 เออ แม่ง ว่าอะไรเฮ็ดจังได๋ เปิด เปิด เปิดเดี๋ยวนี้ ใช้มือกูนี่ อะไร โอ้ ยิง ยิง ยิงมัน สีนะกู ยิงมัน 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 พี่แท้เปล่า อย่าตกดิ ไอ้เชี่ย หุบปาก กูจะต่อ EP 2 EP 3 ทำไมวะ ในเมื่อกูก็ไม่ใช้ TikTok มาทำไม เออ เออ แม่ง แม่ง ว้า กูรู้แล้ว เอามาทำไม มาเพื่อฆ่ากูนี่เองไอ้สัส เอามาเจอเบอร์เจอเบอร์เก่า ฮาเจอเบอร์ที่ไปคือเก่า ฮาเมมิกา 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 เกมสปังกิน สปังกินบ้านแป้งมีสัตว์ แม่ง แล้วกูจะออกไปยังไง ขาวเทงทาง ชักเทงทาง ชักเทงทาง เททาเทงทาง สักเทงทาง หุบปาก กูบอกให้แม่งหุบปาก อือฮึ ชัดเจน ที่มาละ เหลืออันเดียวละ อย่างนี้ต้องกดปุ่ม มันแปลว่าอะไรอะ ภาษาอังกฤษ กดละ เข้าใจละ เข้าใจละ ชักเทงทาง ชักเทงทาง รู้ละ รู้ละเล่น ยี่มาละ ยี่มาละ มาละสัส พ่อแม่งเอ้ย ยังไงวะ มันมีประตูตรงนั้น คืออะไร ประตูอะไร อ๋อ แม่มึงเอ้ย พอแค่นี้แหละ